สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบเทาครับ เครื่องปรุงเฮาก็มีครับ บักแข้งขม บักเขือคืนครับ นี่ที่เห็นหั่นมาเรียบร้อย อันนี้ก็คือบักถั่วครับ ต้องหั่นเด้ครับพี่น้อง คันซั้นมันสิบ่เข้ากัน หั่นบักถั่วเป็นฝอยๆ เครื่องปรุงหลักเฮาก็สิมีตัวนี้ครับ หั่นให้นัวแล้วก็ปลาทูก็นึ่งครับ ปลาทูนึ่ง เอาหลายตัวเท่าใดคั่งเข้มข้นเด้อครับพี่น้องเฮา ครับ ไผเคยเฮ็ดกินบ่น้อครับ หากินยาก ก่อนอื่นนี่ครับ อันหลักๆก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ ตะไคร้บ้านเฮาครับ ก็ต้องเอามาซอยซะก่อน ซอยเป็นแบบคล้ายๆ พร้า คล้ายๆ ยำนะครับ ซอยบางๆ น้อยๆ ครับ ส่วนปลาทูเฮานี่ก็เอาลงไปต้มใส่น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกครับพี่น้องเฮา ครับ ต้มเพื่อเอาน้ำมาใส่กับลาบเทายามเฮาเฮ็ด หรือว่าตำเทา แล้วแต่หม่องๆ นะครับเนาะ ส่วนเทาเฮานี่หรือสาหร่ายนี่ครับ นี่ ที่ได้มานี่ต้องมาล้างก่อนนี่ครับ ทำความสะอาด แต่ว่าเทานี่คันน้ำบ่สะอาดอีหลีก็สิบ่เกิดนะครับ บ่กล้ากินคือกัน ฉะนั้นก็ต้องหาแหล่งน้ำที่มันสะอาดครับ เอามาล้างดีๆ ครับ ซาวน้ำสองน้ำสามน้ำ แล้วก็มาปั้นน้ำออกครับพี่น้องเฮา ครับ ก็สิส่ำเห็นนะครับ ปั้นบีบออก เอาสิ่งสกปรกออกไปให้เบิดครับ ยามกินเฮาก็กินแบบสะดวกใจนะพี่น้องเฮาเนาะ ครับ และเอาตะไคร้มาตำครับ บ่แม่นว่าสิหั่นใส่เด้ครับ ตำให้ละเอียดซะก่อนครับ เฮาต้องการความหอมของตะไคร้นำก่อน ฉะนั้นเอาตะไคร้มาโขลกครับ หลังจากหั่นแล้ว โขลกเสร็จก็แกะเนื้อปลาทูมาครับ เอามาตำใส่กับตะไคร้ให้มันเข้ากันพี่น้องเฮา ครับ ตำไปเรื่อย ผู้ตำก็จนปวดแขนหมดแล้วไว้ ซั่วสิได้กินครับ เมนูนี้หากินยากครับ แล้วบางหม่องก็สิบ่มีเด้ครับ นี่ขั้นตอนการทำก็เด้ครับ เทาที่เฮาล้างไว้แล้ว เฮาก็เอาที่เฮาตำปลาทูกับตะไคร้หั่นมาลง แล้วเอาน้ำต้มปลาร้าเมื่อกี้ที่เฮาต้มใส่ปลาทูเนาะครับเนาะ เอามาละเลงใส่กันครับ ค่อยคนไปเรื่อยครับ พอคนได้ที่เสร็จปั๊บแล้ว นี่ครับ ซิมปรุงรสให้มันแน่นอนก่อน ใส่เกลือ ใส่ชูรส น้ำปลาครับ แล้วก็นี่ก็ตะไคร้หั่นฝอยที่เหลือไว้หน่อยนึงครับ แล้วก็มีบักเขือเหลืองหน่อยนึงที่เฮาหั่นไว้ว่าหั่น แล้วก็มีบักถั่วครับ นี่มาโรยลงเลยครับพี่น้องเฮา ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่งครับ รับรองว่า โอ้โห อร่อย คุณประโยชน์เยอะครับ คุณค่าทางอาหารเพียบ ใส่พริกผงครับ หรือพริกป่นเฮานี่ลงไปตามความชอบเนาะครับ เผ็ดหลายเผ็ดน้อยแล้วแต่ครับพี่น้องเฮา ใส่ลงไปครับ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดครับ บ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยๆนึง แต่มื้อนี้ผู้เฮ็ดบ่ปานใดครับ แล้วก็มีข้าวคั่วนะครับ ที่เอิ้นลาบเทาก็คือใส่ข้าวคั่วนี่นะครับ ข้าวคั่วใส่เพื่อให้มันหอม นี่คือชูรสนิดนึงครับ แล้วก็มาคนโคเล่โคเล่ให้เข้ากันครับพี่น้องเฮาครับ พอจากนั้นปุ๊บก็ยังบ่แล้วครับ มีอีกหลายอย่างที่ยังบ่ได้ลงครับ แต่ก่อนอื่นก็เนี่ยครับ คนที่เอาเครื่องปรุงทั้งหมดลงไปนี่ให้คนซะก่อน แล้วก็สิมีรสเด็ดมาลงอีกหลายอย่างครับ บักถั่วก็ยังบ่ได้ลงเทื่อครับ เดี๋ยวก็สิมีบักถั่วลงอีก เห็นบ่ครับ บักถั่ว แล้วก็ตบตูดด้วยบักแข้งขม หรือมะแว้งนี่ครับ พอลงเสร็จแล้วก็ซิม แล้วก็มานี่ครับ ตักใส่ถ้วยมาลองซิม ผมเองนี่บ่ได้กินมาหลายปี อยาก น้ำลายเหี่ยแล้วครับ น้ำลายเหี่ย อื้อหือ เต็มปากเต็มคำครับ กลิ่นตะไคร้นำครับ ความขมของบักแข้งขมก็แซ่บ นี่พ่ออาวเพิ่นน้ำลายแล้ว หิวนำเลยพ่ออาวลาว แต่ว่าแข้วลาวบ่มี ลาวได้ซดแต่น้ำ ลาบเทาครับ ลองเฮ็ดกินเด้อครับพี่น้องเฮา นี่คือเอิ้นว่าลาบเทาสูตรอีสานบ้านเฮาครับ ใส่ปลาแดกครับ ชอบคลิปนี้ก็ซอยแชร์ซอยติดตามนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ